สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรายงานการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 อยู่กับผม นายธีรวัฒน์ สุทธิประภา ลักษณะอากาศจะเป็นเช่นไรไปติดตามกันครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่งผลให้ลักษณะอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจาย ส่วนมากในจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามัน ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองครับ จบการรายงานการพยากรณ์อากาศ หากท่านมีข้อสงสัย หรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ 076 327 191 แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน